ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับ Line Man กับ lalamove เบื้องต้นให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นเบื้องต้นจริงๆนะครับเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครแบบเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยผมสมัครไปแล้วไงผมก็ไม่สามารถทำคลิปที่มีรายละเอียดเยอะไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับเพราะว่าผมสมัครไปแล้วผมไม่มี ID แล้วนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับ Line Man กับ lalamove นะครับวิธีการสมัครอันเก่านะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับก็คือเป็นการสมัครที่เราสามารถสมัครผ่านแอปจองรอบอบรมผ่านแอปทุกอย่างได้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ขั้นตอนและวิธีการสมัครเบื้องต้นของ Line Man กับ lalamove เป็นยังไงก่อนไปดูนะครับผมขอบอกอีกไว้สักนิดนึงนะครับว่า Line Man นะครับกับ lalamove นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นเฉพาะโซนในกรุงเทพและก็ปริมณฑลเท่านั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าปริมณฑล lalamove กับ Line Man พอจะมีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดนะครับตอนนี้นะครับ Line Man นะครับต่างจังหวัดนะครับเขาแยกแอปพลิเคชันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบวิธีการสมัครเหมือนกันนะครับสำหรับโซนต่างจังหวัดนะครับอันนี้เป็นเฉพาะโซนกรุงเทพเท่านั้นนะครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนนะครับเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ Laladriver ตรงนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มนั่นแหละย้ำนะครับเป็นกลุ่ม Laladriver เท่านั้นนะครับกลุ่มอื่นไม่สามารถสมัครได้นะครับเอาให้ชัวร์นะครับกดลิงก์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ข้างล่างนะครับหรือว่าคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้หมดที่นั่นเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ทุกคนนะครับเข้ากลุ่ม Laladriver แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับตั้งใจรอวันอาทิตย์นะครับทุกสัปดาห์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์ไหนนะครับต้องรอวันอาทิตย์นะครับรอวันอาทิตย์เวลา 10 โมงนะครับย้ำนะครับ 10 โมงนะครับผมแนะนำนะครับให้มาก่อน 10 โมงนะครับในการเข้ากลุ่มนะครับเพราะว่าแอดมินนะครับเขาจะโพสต์ลิงก์นะครับในการจองวันสอบนะครับของ Line Man lalamove นะครับเพื่อให้เรานะครับไปสอบนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับก่อน 10 โมงนะครับให้เพื่อนๆต้องรีบมานะครับเพราะว่าลิงก์นี้มีค่าแป๊บเดียวก็เต็มนะครับบางคนนะครับกว่าจะสมัครได้นะครับ 5-6 สัปดาห์เลยนะครับกว่าจะสมัครได้นะครับเพื่อนๆผมในเฟซนี่เยอะแยะเลยนะครับบอกโอ้โหเหมือนดีใจเลยนะครับสมัคร Line Man กับ lalamove ได้นะครับก็หลังจากที่ทุกคนนะครับลงลิงก์นั้นเสร็จนะครับลงลิงก์ที่แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้เสร็จนะครับเขาก็จะขึ้นมาว่ายินดีด้วยนะคะคุณได้จองรอบอบรมอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับขั้นตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมสมัครไปแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนการสมัครใหม่นะครับผมเลยไม่มีรายละเอียดมากมายมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็ได้แต่บอกขั้นตอนเบื้องต้นในการสมัครของ Line Man กับ lalamove เท่านั้นนะครับหลังจากที่เราจองวันที่เราจะไปสอบเสร็จนะครับให้ทุกคนนะครับดูดีๆนะครับว่าจะไปสอบวันไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ Line Man กับ lalamove นะครับเขาเปลี่ยน ขั้นตอนการสอบการสมัครใหม่หมดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราแค่เอาตัวเราไปอบรมนะแล้วเราก็ไปสอบที่นู่นนะแต่ตอนนี้นะครับเราต้องไปสอบเท่านั้นเราต้องดูวิดีโอนะครับที่เขามีให้น่าจะเป็นในแอปหรืออาจจะเป็นในลิงก์ที่เขาทิ้งไว้ให้นะครับอาจจะเป็นพวกขั้นตอนการทำงานของ Line Man Lalamove ทั่วๆไปนะครับแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวไปสอบเท่านั้นนะครับเหมือนเราเรียนหนังสือเลยนะครับตอนนี้นะครับดูวิดีโอเพื่อไปสอบเท่านั้นไปถึงที่นู่นไม่มีการอบรมแล้วนะครับสอบไม่ผ่านครั้งแรกนะครับเพื่อนๆสามารถสอบใหม่ได้อีกทีในเดือนถัดไปนะครับสมมุติสอบวันที่6ธันวาคมไม่ผ่านเพื่อนๆต้องไปสอบอีกทีวันที่7มกราคมหรือ6มกราคมเดือนหน้านะครับต้องเว้นช่วงไปนะครับใน1เดือนนะครับสอบไม่ผ่านครั้งที่2ครับไม่สามารถขับรถกับ Line Man กับ Lalamove ได้นะครับอันนี้เฉพาะในกรุงเทพนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าต่างจังหวัดสมัครเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับต่างจังหวัด Line Man กับ Lalamove แยกกันแล้วนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปสอบนะครับทุกคนนะครับต้องอัปโหลดเอกสารให้หมดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่บัตรประชาชนพรบห้ามขาดนะครับป้ายวงกลมก็ห้ามขาดนะครับแล้วก็ป้ายแดงเขาไม่รับนะครับและก็หน้าสมุดบัญชีธนาคารกสิกรเท่านั้นนะครับต้องเป็นกสิกรเท่านั้นนะครับธนาคารอื่นไม่สามารถขับได้นะครับไม่สามารถสมัครได้นะครับต้องเป็นกสิกรเท่านั้นนะครับขั้นตอนการอัปโหลดอันนี้เพื่อนๆต้องไปศึกษาเองเพิ่มเติมนะครับหรือลองไปดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมก็เลยไม่อยากบอกทุกคนไปนะครับว่ามันอัปโหลดยังไงนะครับเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลนะอันนี้ผมเป็นคนที่สมัครมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับอันนี้มันเป็นขั้นตอนใหม่นะครับเขาอาจจะมีลิงก์มาให้เราอัปโหลดเอกสารนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาดูนิดนึงนะครับผมเนี่ยอยากจะทำให้มันละเอียดนะครับแต่มันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเราสมัครไปแล้วนะครับเงื่อนไขนะครับสำหรับผู้เข้าสอบนะครับที่จะเข้าสอบได้นะครับก็1เลยนะครับดูวิดีโออบรมนะครับแล้วจองรอบสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับต้องไปดูในลิงก์นะครับว่า รอบสอบมีวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็ลิงก์วิดีโอนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆที่คนไหนที่เพิ่งสมัครผ่านนะครับลองคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าวิดีโอมีประมาณแนวไหนนะครับ2นะครับผู้สมัครนะครับต้องมีอายุ 18 ปีถึง 55 ปีขึ้นไปนะครับก็ถ้าเกิดสูงอายุกว่านี้ก็อาจจะสมัครไม่ได้แล้วนะครับ3นะครับผู้สมัครนะครับต้องไม่เคยโดนแบนมาก่อนนะครับไม่เคยโดนแบนไม่เคยทุจริตจากค่าย Line Man Lalamove มาก่อนนะครับเขามีชื่ออยู่ในระบบหมดนะครับแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ไม่ติดโทษในคดีร้ายแรงต่างๆนะครับซึ่งถ้าผมหาลิงก์มาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะครับว่ามีคดีอะไรกันบ้างนะครับที่ Line Man กับ Lalamove นะครับไม่ได้รับผู้สมัครขับนะครับ4นะครับรูปเอกสารในแอป Lalamove Driver ต้องเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเราสามารถอัปโหลดอาจจะอัปโหลดในแอปได้เลยนะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับอัปโหลดในแอป Laladriver ได้เลยนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับลงทะเบียนอะไรผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับต้องอัปโหลดเอกสารที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับเวลาไปสอบนะครับเขาไม่ให้เราสอบเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Line Man กับ Lalamove นะครับ ความเข้มงวดค่อนข้างที่จะโหดนะครับเพราะฉะนั้นไปนี่เขาไม่ค่อยอารมณ์อร่วยให้เรานะครับไปอย่าเสียเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกคนต้องเตรียมตัวไปให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปโหลดเอกสารอัปโหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับในแอปพลิเคชันไม่ยากนะครับเขามีบอกไว้หมดนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะสุดท้ายนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับสอบครั้งแรกไม่ผ่านไปสอบอีกทีเดือนต่อไปนะครับสอบครั้งที่ 2 ไม่ผ่านนะครับไม่สามารถทำงานร่วมกับ Line Man กับ lalamove ได้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนการสมัคร Line Man กับ lalamove คร่าวๆนะครับเพราะว่ามันคร่าวๆจริงอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมอ่ะสมัครไปแล้วนะครับถ้าผมเป็นมือใหม่อยู่หรือว่าผมยังไม่เคยสมัครอยู่นะครับผมจะทำคลิปที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับเหมือนตอนช่วงที่ผมสมัครแรกๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Man Grab Get หรือว่าไม่ใช่ Get สิตอนนี้เป็น Gojek แล้วนะครับหรือแม้แต่ foodpanda นะครับซึ่งตอนนั้นนะครับผมเป็นมือใหม่นะครับการสมัครค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับเพราะว่าผมใช้ ประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมสมัครทั้งนั้นเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมไม่มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับก็ต้องขอรบกวนเพื่อนๆที่สมัครเพิ่งเสร็จนะครับในรูปแบบใหม่นะครับลองคอมเมนต์มาบอกขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับเผื่อผมมีอะไรตกหล่นไปนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกให้มือใหม่ทุกคนนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับกำลังจะไปสมัครกำลังตัดสินใจไปสมัครอยู่นะครับว่ามันมีอะไรตกหล่นไปที่นอกจากที่ผมพูดหรือเปล่านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ คงจะเพียงพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ LINE MAN กับ lalamove นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับโทรศัพท์คุณต้องค่อนข้างที่จะแรงนะครับในการที่จะมาสมัครขับค่ายนี้นะครับแต่นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถสมัครทิ้งไว้ก่อนได้นะครับ เพราะระบบกว่าจะปิดนะครับประมาณ 90 วันนะครับถ้าเราไม่ขับเลยนะครับแต่ผมเคยทิ้งไว้นานสุดก็ประมาณ 90 วันเลยด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่โดนปิดนะครับก็อาจจะขึ้นอยู่ที่บางคนนะครับที่อาจจะซวยอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสมัครทิ้งไว้ก่อนได้นะครับถ้ายังไม่มีงบซื้อโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆก็กลับไปขับค่ายที่เพื่อนๆอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเก็บเงิน1ก้อนเพื่อที่จะมาซื้อโทรศัพท์แล้วก็มากดงานของ Line Man กับ lalamove นะครับวันนี้ผมหนึ่งลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ